น้องพี่ วันนี้พี่มีชัยชนะกับสู่แผ่นดินและสิ่งสำคัญที่สุด มีของขวัญมาฝากเจ้า สิ่งที่เจ้าต้องการมาเป็นเวลาหลายปีที่พี่ไม่สามารถที่จะทำให้ได้แต่วันนี้พี่เอามาเลยไม่ต้องเสียเวลาทำ
อะไร
สิ่งใดไหมคะ
ชมบทบาทการแสดงของ พระเอก เบิร์ดเดย์ ศรทองสับเปลี่ยนบทบาทกับพระเอกน้องชาย
ไหนไปคะท่านพี่
ยกขาวศรทองเป็นทีคาวุตัวที่สองครับท่านผู้ชม
ใจเย็นๆเห็นแล้วเจ้าจะชอบ
อะไรกันเนี่ยตื่นเต้นจังเลย
ต้องจากเมืองจากแผ่นดิน
เป็นไงเห็นยังเห็นยัง
ถิ่นเคยอยู่
เขากรี๊ดกราดเขาชอบ
พี่ ขอพระทัยนะเพคะ
โอ้โหหล่อมากเนี่ยหล่อไหมหล่อ
ที่ข้ามุ ผู้อาภัพ ยาบย่อย
เหมือนพี่ตอนหนุ่มๆไหม
ไม่เหมือนหรอก พูดอะไรเพ้อเจ้อ
แล้วแต่บุญ พาไป
หล่อมาก
องค์ชายน้อย
น่ารักน่ารักจังเลยเพคะ
ชื่อว่าทีคาวุ
แล้วค่อยๆคำนับ กราบลง
ต่างกับมังโปเลยดูสิ
องค์หญิงกันที่มา หล่อมากเลยไหมคะ หญิง
ทีคาวุ
พูดเถอะลูก
หญิงผู้นี้นามว่า กันที่มา สืบต่อไป คือแม่ของเจ้า เรามีลูกโดยที่ไม่ต้องเหนื่อย
ท่านพี่ดึงแขนสินะพี่อย่าดึงเนื้อของฉันสิ มันเยอะ
คาวุ
ทีคาวุรับรางวัลก่อน
ไปรับค่าน้ำมันก่อนลูก
กราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ ที่เมตตาสงสารพวกเรานะครับ
กิริยามารยาท
ค่ะ
ต่างกับมังโปอย่างสิ้นเชิง เด็กผู้นี้สืบต่อไปภายภาคหน้า เสด็จพี่ ใจขึ้นของรัก
เฮ้ยอีคิวมึงกู้เข้ามาด้วยเหรอ
จริงนะไหมคะ
เขาให้รางวัล
เด็กคนนี้หน้าตาน่ารักเดี๋ยวฉันจะดูแลเป็นอย่างดี
รับได้
เอาเป็นว่าท่านพี่เนี่ยทำศึกทำสงครามมาเหนื่อยๆ
เสด็จพี่ไปก่อนนะ
เข้าพักเลยไหมคะ
ได้ฝากดูแลด้วยนะ
ยาเบาหวานของฉันวางไว้ข้างเตียงนะเพคะ
วางไว้กี่เม็ด
สองเพคะ
ไม่ได้แล้วตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้วขอ3 เม็ดก็แล้วกันนะ
ไม่ของฉันวางยาไว้2 เม็ดแล้วก็ยาฉีดเบาหวานอีกเข็มหนึ่งเพคะ
เฮ้ยปีหน้าจะรอดไปเนี่ยเอาจริงโอ้จริงโอ้จริงไหมคะแต่ของหม่อมฉันดูใกล้ๆหน่อยหล่อมากเลยโอ้
เชิญพระเจ้าค่ะ
พี่เขาพูดเดี๋ยวมาหา ให้ป้ากอดทีนะลูกมา ชื่นใจ
พอเลยพอเลยมานี่เลย
นะ หล่ออ่ะหญิง
กระหม่อมทีคาวุ ขอฝากเนื้อฝากตัวเสด็จแม่ด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ที่เขา หากไม่ว่าลูกต้องการสิ่งใด บอกกับทหารได้นะลูก
บอก ทหารที่ไหนหญิงนางสนม
มังโต
เรียกให้ถูกนางสนม
มันอยู่ตรงไหนพาแม่มา
สนมนะ
ป้าเรียกป้าลูกเรียกป้าเดี๋ยวป้าหาให้
สมัยก่อนเขาเคยเป็นลุงมาก่อน
เร็วๆ
แต่ป้าไม่
มานี่เลย
หน้าตา
ชอบ
เสด็จแม่
น่ารักเชียว
ทำไมไม่เข้าไปเอาไม้
ตามผมมาเลยเสด็จแม่
เนื้อแข็งปึ๋งเลยอ่ะ
ลูกเนาะพูดอะไรเนี่ย
ก็หมายถึงเนื้อตัวหนุ่มบอกว่าหนุ่มเขาแข็งปังโป๊กเป๊กเลย
เขาอยากได้อะไรจะเตรียมให้ทุกอย่าง
อยู่ตรงไหน
ไปข้าวหญิงไม่
นะ
เนี่ยเสด็จแม่
ก็กลัวของฉันหาให้
ไอหัวจุกนี่ไง
ท่านพี่ ถอยบังคมไปค่ะ ท่านพี่มาก็ดีแล้วหม่อมฉัน มีสิ่งสำคัญอยากจะบอกท่านพี่ไปค่ะ เด็กคนนี้ มีนามว่าทีคาวุ เขาจะเป็นบุตรชายของหม่อมฉันไปค่ะ
คนนี้น่ะเหรอ
ใช่
ทีคาวุ
ใช่เสร็จแม่
กระหม่อมทีคาวุ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
กองเอาไว้ตรงนั้นแหละ
ท่านพี่
ไม่อยากจะนับญาติด้วยสักเท่าไหร่
ท่านพี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เป็นใครมาจากไหน ก็ที่นี่มีที่เขาอยู่คนเดียวก็ดีแล้วเท่าไหร่
ท่านพี่ทำแบบนี้ทำไมไหมคะ
ไม่อยากจะผูกสัมพันธ์
ไม่ต้องไปฟังนะ
กับ
พระเจ้าค่ะ
ไอ้มารหัวคน
ด่ามันเลยเสด็จแม่
หยุดนะ
ไม่อยากจะรักตระกูล ออกไป ให้พ้น พม่า
ท่านพี่
ทำแต่งองค์ทรงเครื่อง ไม่ ทำเป็นเรื่องวิเศษ อยากอยู่นั้น
หยุดนะ
มันคนละแก่ลูกเราแพ้ มีค่า เมียเอามา อยู่รวม แล้วเอา มารวม ชายหา
ไม่ต้องฟังนะ
ออกไปเลย
มีมังโตอยู่คนเดียวก็ดีเท่าไหร่แล้วจะเอาคนอื่นมาทำไมลูกเราของใครก็ไม่รู้
ไม่ต้องไปฟังลูก อย่าไปฟัง
เด็กมนุษย์สามไว้ ด้วยหัวใจ เคารพ
อย่าไปยุ่งกับมันลูกไอเด็กเนี่ยมันนิสัยไม่ดีหยกมันนี้
ไม่อยากคบ ก็ไม่ ต้องคบ
กล้าพูดแบบนี้เหรอ
ขอร้องให้ลบหนีหน้า ไม่ทำตัว ให้เป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวเด็ก จะไม่ ศรัทธา
มันจะมากไปแล้วนะ
ไม่ต้องไปสนใจลูก ไอเด็กเนี่ยมันนิสัยไม่ดีเหมือนแม่มันนั่นแหละ สั่งสอนลูกบ้างหญิง
ขอ น้อม มโน
หมดไปแล้วประมาณ
สิโร รา
ไปให้มันทำไมมันนิสัยไม่ดี
ทำไม
ให้มันทำไมพ่อมึงตายเลย
สิบนิ้ว ลงทาบกราบลง
ไม่ได้
โปรดจงสงสาร หนุนส่ง
ถอยมา
ฟังคำจำนง กล่าวนา ได้โปรดอย่า พึ่ง วูวาม ขอเพียง แค่ความ เมตตา
อยากได้ความเมตตาใช่ไหมได้
สร้างความไม่พึงพอใจครับ
เฮ้ยมาดิ
โอ้ตายแล้วลูก
ไอ้กูหยุดแล้วไอ้เหี้ย
พี่
มังกร
ลูกแม่
มึงแย่งไอ้กู
มันทำลูกวะมันทำลูกมันจีบมันจะเกี่ยวนะ
ฝ่าบาทต่อย
หยุด
ท่านพี่
ไอ้หนูมานี่ก่อนลูกพ่อความดันขึ้นแล้วลูก
กูไม่ได้ทำอะไรเลยมาต่อยกู
ไม่นี่ การที่มา มันเรื่องอะไรกัน
เสด็จพี่มือมณี
นี่ในเขตพระสถาน ไม่ใช่กลางตลาดสดมีอะไร
ก็หม่อมฉัน ก็แค่อยากจะมาดูหน้า โลกใหม่ของท่านพี่ไงล่ะเพคะ
แต่เสด็จพี่มือมณี ด่าว่าที่เขาต่างๆนานาหม่อมฉันทนไม่ไหวไหมคะ
ด่าว่าอะไร
ด่าว่าเป็นลูกต่างแผ่นดินไหมคะ
ลูกต่างแผ่นดิน
ไม่
เลือดเฉลย ข้าสั่งไว้แล้ว ห้ามทุกคนพูดคำว่า เลือดต่างแผ่นดิน สายเลือดเฉลย แต่เจ้ากลับไม่ฟังข้า
ก็พี่ไปสั่งตอนไหนของฉันไม่อยู่ซะหน่อย
เจ้าคงลืมไปแล้วกระมังว่า
ใจเย็น
การที่เจ้าดูถูกผู้อื่น ว่าเป็นสายเลือดเฉลย เจ้า มันก็มีเฉลยเช่นกัน
ไอ้เขาเป็นเหี้ย
เอาเวลาดูถูกคนอื่น อบรมสั่งสอนลูกของเจ้าดูสิดูลูกเจ้าสิ
ไอ้ เขาเป็นเหี้ยอะไรของเขาเนี่ยของขึ้นแล้ว
ใจเย็นลูก
โอ้เป็นอะไรไหมคะ
ไอ้หนู
เด็กมันโกรธเด็กมันโกรธ
ไอ้มึงอย่าทำเหมือนลูกกูนักเลยที่ผ่าน ไอ้แอม กูบอกว่าไงไอ้แกมนี่ไอ้แกมลูกกูไอ้สัตว์
เจ้าพี่จำไว้แล้วกัน เอาลูกคนอื่นเข้ามาเลี้ยงก็เหมือนเอาเมี่ยงเข้ามาอมวันไหนที่เสียใจ จากไอ้เด็กคนนี้เมื่อไหร่แล้วก็ฉันสองคนแม่ลูกจะไม่ฉายตาอะไรแม้แต่นิดเดียว
โอ้ยแปลงร่างแล้ว
ไปลูก
เอาลูกมึงมากินยาด้วย
ทุกคนฟังไว้
พระเจ้าค่ะ
นับจากบัดนี้เป็นต้นไป
เด็กจังไร
ถ้าใครเรียกทีคาวุว่าสายเลือดเฉลยอีกคราวหน้าข้าอธิราชจะไม่ไว้ชีวิตมัน
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน
ไปเถอะลูก
ไปขับพ่อ
แต่ฝ่าบาทต่อย
การดำรัสตรัสสั่งของพระองค์ท่านอธิราช เน้นความถูกต้องแต่ไม่ได้ชอบในความถูกใจครับท่านผู้ชม